รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วเย่เย่เย่วันนี้นะคะเรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตกับครู hathaichanok kaisaengthong นะคะอ่ะและในวันนี้ครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนได้ดูด้วยอ่ะเรามาดูกันเลยปึ๊บอันนี้รูปอะไรคะรูปกบในรูปนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างมีกบ มีใบบัวนะคะอ่ะไหนนักเรียนสังเกตรูปให้ดีแล้วเดี๋ยวครูมีคำถามมาถามนักเรียนอ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยคำถามข้อที่และข้อแรกถามว่าในภาพมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างอ่ะให้ดูรูปอีกรอบอ่ะมีอะไรบ้างคะ มีหนึ่งกบนะคะ และอันที่สองบัวนั่นเองอ่ะต่อมาคำถามต่อไป กบและบัวมีลักษณะใดที่เหมือนกันบ้างอ่ะดูรูปภาพค่ะ ดูสิมันมีมันมีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกัน ตอบยัง ตอบแล้วนะอ่ะมีสีเขียวเหมือนกันทั้งกบ กบก็มีสีเขียว และบัวก็มีสีเขียวนะคะอ่ะคำถามต่อไป ถามว่า กบและบัวมีลักษณะใดที่แตกต่างกันนะคะอ่ะดูภาพ และตอบในใจ มีลักษณะใดบ้างที่แตกต่างกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกเอาได้นะอ่ะกบเคลื่อนที่ได้ แต่บัวเคลื่อนที่ได้ไหมคะ บัวเคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ กบสร้างอาหารไม่ได้ และบัวสร้างอาหารได้ บัวสร้างอาหารได้เนื่องจากบัวบัวเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งมีสีเขียวที่จะมีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะอ่ะต่อมามาดูรูปต่อไปกันอ่ะรูปต่อมาอ่ะนักเรียนบอกครูซิว่ารูปแรกคือรูปอะไรคางคก รูปที่สองปลา รูปที่สามคน รูปที่สี่เห็ด รูปที่ห้างูและลาอ่ะต่อค่ะ กุหลาบ ไก่ ข้าว ปง ม้า และปูอ่ะครูให้นักเรียนดูภาพทำไม ดูทำไมคะ เออ ดูเพื่อมาทำกิจกรรม อ่ะ จากภาพสิ่งมีชีวิตทั้ง สิบสอง ชนิด ถ้าใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่กับการสร้างอาหารจะจำแนกสิ่งมีชีวิตนี้ออกเป็นกลุ่มอย่างไร ใช้แค่กี่เกณฑ์คะ ใช้แค่สองเกณฑ์ก็คือเกณฑ์การเคลื่อนที่ กับเกณฑ์การสร้างอาหารนะคะ อ่ะ มา เรามาดูกิจการทำกิจกรรมกัน วิธีการทำกิจกรรมของเราก็คือ จัดกลุ่มบัตรภาพสิ่งมีชีวิต โดยใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่และการสร้างอาหาร บัตรภาพก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้ทั้งสัตว์ทั้ง สิบสาม ที่ครู สิบสอง เนาะ สิบสอง ชนิดที่ครูได้เอามาให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน อืม นี่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราจะต้องกรอกเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ นี่ใช้เกณฑ์นี้การสร้างอาหารและก็เคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนที่ได้ อ่า เอาใหม่ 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 อ่ะ เราจะใช้เกณฑ์สองตัวนี้ก็คือการสร้างอาหารแล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ การสร้างอาหารเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสร้างอาหารได้ แล้วก็สร้างอาหารเองไม่ได้ การเคลื่อนที่ก็จะแบ่งออกเป็นการเคลื่อนที่ได้ แล้วก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่กับการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์นะคะ ที่ใช้ร่วมกันนะคะ ถ้าเป็นสร้างอาหารเองได้ และเคลื่อนที่ไม่ได้ สร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ จะต้องเป็นอะไรคะ จะต้องเป็นพืชเนาะ เพราะพืชมีการสร้างอาหารและพืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะว่าพืชไม่มีขา อ่ะ ดูอันนี้ อันนี้คือพืชหมดเลย อันนี้คือต้นอะไรคะ ต้นกุหลาบ อันนี้คือต้นอะไร ต้นข้าว และอันนี้ต้นปง ต่อมาสร้างอาหารไม่ได้และเคลื่อนที่ได้ สร้างอาหารไม่ได้และเคลื่อนที่ได้ สร้างอาหารไม่ได้ก็ต้องเป็นสัตว์ เคลื่อนที่ได้ก็ต้องเป็น เป็นสิ่งที่มีขาเคลื่อนไหวไปมาได้เนาะ เช่นปลาว่ายน้ำไปมาในน้ำ คนวิ่งเล่นซน ซนเหมือนพวกเราไหม <laughs> อ่า ต่อมาปู ปู อันนี้อะไรเนี่ย ม้า กบ ไก่ และก็งู ต่อมาใช้เกณฑ์สร้างอาหารเองไม่ได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ สร้างอาหารเองไม่ได้ ได้แก่อะไรคะ เห็ด และก็ลานั่นเอง ต่อมาเราจะแบ่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และก็กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์นะคะ กลุ่มพืชเมื่อสักครู่นี้คืออะไร สร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ก็จะเป็นต้นกุหลาบ ข้าว แล้วก็ปง กลุ่มสัตว์ กลุ่มสัตว์ก็คือที่มันสร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้แหละ ก็พวกเดิมเลย ปลา คน ปู กบ ม้า ไก่ และก็งู ต่อมาที่มันไม่ใช่ทั้งพืชและก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์จะเป็นแค่เห็ดกับลา เห็ดกับลาเนี่ยสร้างอาหารเองไม่ได้แล้วก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อ่ะ จากการที่เราได้ทำไปนักเรียนจำอะไรได้บ้างไหม กลุ่มพืชเป็นยังไงคะ สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อ่ะ กลุ่มสัตว์ สร้างอาหารเองได้ไหม ไม่ได้ เคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้ และกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชทั้งสัตว์มี อะไรคะเนี่ย เห็ด แล้วก็ลา อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกัน สรุปผลการทำกิจกรรม อ่า นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ เมื่อใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ จะจำแนกสิ่งมีชีวิตได้เป็น กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และก็กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์ อ่ะ เข้าใจไหมคะ งงไหม คือเมื่อกี้เนี้ย เราแบ่งเป็นสองเกณฑ์ใช่ปะ ก็คือเกณฑ์การเคลื่อนที่กับเกณฑ์การสร้างอาหาร พอเราแบ่งจากสัตว์ทั้งสิบสอง สิบสอง อ่า สิบสอง ชนิดที่ครูได้ยกมาน่ะ จะแบ่งได้เป็นสามพวกก็คือ กลุ่มพืช ข้าวปงกุหลาบ กลุ่มสัตว์ ก็คือพวกที่มีขา แต่ว่าสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืช และก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์ ก็จะเป็นเห็ดกับลา อ่ะ งงไหม ไม่งงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราพอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อ่ะ วันนี้นะคะ จบแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ